เอาครับ สั่งหินเจียมากีตาร์ รุ่น เอ็ม เก้าห้าหนึ่งสาม บี ในราคา สองพัน หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่ บาทนะครับ แกะดูก่อน แกะดูก่อน นี่ครับ มากีตาร์ เอ็ม หนึ่งเก้าห้าหนึ่งสาม บี ครับมาแล้วครับพร้อมใบตัดสแตนเลสสองใบแถม นี่เอกสารประจำเครื่อง นี่คือสินค้าครับ ตรงปกครับ เอ็ม เก้าห้าหนึ่งสาม มากิต้า นี่ครับ มากิต้า พร้อมกับอะไหล่ครบชุดมือจับนะครับ ครอบ หัว โอเคครับ